สวัสดีครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับโดยโดโมนะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว หลุยส์ ซัวเรซ ลาจากตราหมี ทิ้งไว้แต่ตำนาน ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน ลีกา แซด เก้าเก้าสอง ครับ ที่คอยสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ คุณควรได้การจากลาแบบตำนาน ไม่ใช่ถูกเตะส่งแบบนี้ นี่คือคำกล่าวครับของเลโอเนล เมสซี่ที่พูดถึงการจากไปของหลุยส์ ซัวเรซจากบาร์เซโลนาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว บาร์เซโลนาครับทำการปล่อยหลุยส์ ซัวเรซในแบบที่พวกเขาแทบจะไม่ได้อะไรกลับคืนมา เพราะมองว่ากองหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้หมดประโยชน์ต่อพวกเขาแล้วครับ โรนัลด์ คูมันกลายเป็นเฮดโค้ชของบาร์เซโลนาในช่วงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบ ไม่กี่วันหลังจากนั้น โค้ชชาวเนเธอร์แลนด์โทรหากองหน้าของเขาในตอนนั้นอย่างหลุยส์ ซัวเรซ ซัวเรซเปิดเผยภายหลังว่าสโมสรต้องการเปลี่ยนแปลงและผมยอมรับได้ มีเพียงอย่างเดียวที่ผมไม่พอใจก็คือวิธีการของพวกเขา ผมคิดว่าผมควรได้รับความเคารพเหมือนกัน ซึ่งซัวเรซครับถือเป็นสุดยอดกองหน้าของฟุตบอลยุโรปตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมา แต่เขาถูกมองว่าแก่เกินไป ใช่เลยครับ ตามสถิติแล้วเนี่ยไม่มีอะไรมาเถียงได้ ในปี สองพันสิบหก นั้นซัวเรซ top form ครับ ยิงได้ตั้ง ห้าสิบเก้า ประตูในปีนั้น แต่ในปี สองพันสิบแปด ครับ เขายิงได้เพียง ยี่สิบห้า ประตูเท่านั้น และอีก ยี่สิบเอ็ด ประตูครับ ในฤดูกาลสุดท้ายของเขากับบาร์เซโลนาแถมในรายการ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก ครับ ก็มีช่วงเวลาใหญ่ๆเลยครับ ที่ซัวเรสไม่สามารถทำประตูได้ ฝั่งของบาร์ซ่าครับ ต้องการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคต และกลายเป็นหนึ่งในตำนานสามประสาน เอ็ม เอส เอ็น ที่ต้องพบเจอกับเรื่องราวนั้น แต่ว่าก็มีรายงานครับ จากกูรูฟุตบอลสเปน เซมาฮันเตอร์ เปิดเผยว่ามันไม่ใช่แค่เพียงเรื่องอายุครับ และผลงานที่ตกลงไป แต่ว่าเป็นเรื่องของห้องแต่งตัวด้วยครับ มันมีการเมืองหลังฉากที่ทำให้ซัวเรสต้องถูกเตะส่งจากบาร์ซ่า ในช่วงเวลานั้นครับ เมสซี่ ซัวเรส และก็อาร์ตูโร วีดาล สามนักเตะจากอเมริกาใต้ ถือว่าสนิทกันมากครับ และมีอำนาจในห้องแต่งตัวของบาร์ซ่า และดูเหมือนว่าจะมีความขัดแย้งครับกับบอร์ดบริหารชุดเก่า ตัวของหลุยส์ ซัวเรสเองครับ เชื่อว่าส่วนหนึ่งที่เขาถูกเตะออกมา เป็นเพราะว่าบอร์ดบริหารในยุคของโจเซฟมาเรียบาโตเมล ต้องการที่จะลดอำนาจของพวกเขาในห้องแต่งตัวลงไป สายโทรศัพท์จากโรนัลด์คูมันครับในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น กับคำพูดที่บอกว่าซัวเรสไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเขาอีกต่อไปแล้ว เส้นทางต่อไปครับมีเพียงแต่การย้ายทีมเท่านั้นหลุยส์ ซัวเรสครับย้ายไปอยู่กับทีมที่ดูจะเหมาะกับการแก้แค้นบาร์เซโลนาหรืออาจจะหมายถึงการแก้แค้นบอร์ดบริหารในยุคของบาโตเมลครับ ทีมทีมนั้นก็คือแอตเลติโกมาดริด เมื่อซัวเรสย้ายไปครับ โฟกัสของเขาเพียงอย่างเดียวก็คือการยิงประตูเท่านั้น ยิงเท่านั้นครับยิงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเขายังมีดีและเขาคือของจริง สองประตูครับในเกมนัดเปิดสนามกับกรานาดา ก็ถือว่าเริ่มต้นสวยงามครับ ซัวเรสเนี่ยอยู่ในทีมที่ทุกคนวิ่งสู้ฟัดครับอย่างกับนักรบ พร้อมทำทุกอย่างครับเพื่อให้เขาเล่นได้ง่ายขึ้น ส่วนซัวเรสหน้าที่อย่างเดียวคือการยิงประตู และเขาทำได้ดีที่สุดครับในทีมของแอตเลติโกมาดริด มาเลยทำให้เขาครับเหมาะอย่างมากครับกับทีมทีมนี้ ซัวเรสเนี่ยยิงได้มากถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูนะครับในเกมลาลีกาสเปน และมักจะเป็นประตูสำคัญเสมอครับ สามารถช่วยให้แอตเลติโกคว้าแชมป์ลาลีกาในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด มาได้ ส่วนในฤดูกาลเดียวกันครับบาร์ซ่าน่าผิดหวังจบอันดับที่สามของตารางเท่านั้น ซัวเรสเนี่ยสามารถเอาคืนอดีตต้นสังกัดจนได้ครับ รวมถึงอดีตคนที่ถีบหัวส่งเขามาตอนอยู่ที่บาร์ซ่าอย่างโรนัลด์คูมัน ซัวเรสเคยบอกว่ามันมีคนที่รู้เบอร์ผมนะ ผมยังใช้เบอร์เดิมอยู่ เพื่อเป็นการตอกย้ำครับถึงสายโทรศัพท์ที่ไร้ความเคารพถึงหลุยส์ ซัวเรส ก่อนที่เขาจะต้องมาย้ายออกจากแอตเลติโกครับ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง มีการประกาศครับว่าหลุยส์ ซัวเรส จะย้ายออกจากทีมแอตเลติโกมาดริด ในช่วงราว สอง ฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ซัวเรสยิงประตูมากมาย จนพาแอตเลติโกคว้าแชมป์ลาลีกามาครองจนได้ ก็นับได้แหละครับว่าเขาคือหนึ่งในตำนานของตราหมี ที่แฟนๆหลายคนจะต้องคิดถึงอย่างแน่นอน และเขาก็พิสูจน์เห็นแล้วครับว่าเขาเป็นยอดดาวยิงขนาดแท้ และนี่แหละครับเรื่องราวของหลุยส์ ซัวเรสคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหนไว้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่อง Hattrick Hero ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ